เปลี่ยนบรรยากาศเหมือนได้เรียนกับไอดอลไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะอยู่กับแนนในช่อง Luminan ช่องที่มีคนดูน่ารักที่สุดในจักรวาลชุบแป้งทอดกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาแนะนำเว็บไซต์นะที่จะทำให้เราเนี่ยได้เปลี่ยนบรรยากาศในการอ่านหนังสือ แล้วที่สำคัญคือเขามีโหมด Idol Celebrity ด้วย ให้เราได้อ่านหนังสือไปพร้อมๆกับไอดอลนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูกันเลยนะคะ เว็บไซต์ของเขาเนี่ยชื่อว่า Lifeat นะ ตอนแรกเราอ่านเขาว่าแบบ Lifeat Lifeat ไม่น่าใช่นะคะ ไม่น่าใช่คำนี้แน่ๆนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ของเขาเลยก็จะเปิดเข้ามามีหน้าตาแบบนี้เลยค่ะทุกคน แล้วเราก็จะเห็นว่าเอ้ยนางมีวิวธรรมชาติ แล้วเขาก็มีเสียงด้วยนะ เปิดเสียงให้ดู ดีมาก คือเข้ามาคือแบบเหมือนได้ไปเที่ยวเลยทุกคน เราชอบมาก แล้วมันสามารถเปลี่ยนได้หลายโหมดใช่ไหม อย่างอันเนี้ย มันก็เป็นทะเล ดูดิ เปิดเสียงคลื่นหน่อย ชอบมาก คือแบบดี แนนชอบอันเมื่อกี้มาก แล้วทีเนี้ยถ้าสมมติว่าเราชอบอันไหนใช่ปะ เราสามารถกดไลค์แบบเนี้ยเอาไว้นะคะ เห็นปะหัวใจที่เรากดไลค์เอาไว้ มันก็จะเซฟไว้ให้เราเลย นี่คืออันที่แนนเซฟเอาไว้นะคะ ก็คือถ้าเราชอบเข้ามาซ้ำ มันก็จะยังมีอันที่เรากดไลค์ไว้ ไม่ต้องหาให้ยากนั่นเองเนาะ เพราะว่ากว่าจะกดหาเจอแต่ละอันเนี่ย โอ้โห ใช้เวลาเหมือนกันนะ แล้วก็มีหลายโหมด มีโหมดภูเขา ธรรมชาติ เฮ้ย อันนี้ดีมาก เราชอบทะเลอ่ะ เราก็เลยแบบ นี่คือสิ่งที่ดีงาม นอกจากนั้นเขาก็ยังมีอีกหลายๆโหมดให้เลือกเลยนะคะ อย่างเช่น อยากจะไปแบบเมืองหนาวไหม ไปเมืองหิมะ ก็คือได้ หรืออยากจะเป็นแบบร้านกาแฟ เป็น ambient แบบมีผู้คนเดินไปเดินมา เหมือนเราได้ไปคาเฟ่ แม้ว่าเราจะอยู่ที่บ้านของตัวเองแบบเนี้ย ก็จะมีเสียงบรรยากาศแบบคาเฟ่เนาะ เก๋ อันนี้ก็คือบรรยากาศแบบมีเสียงรบกวนนิดนึง แต่ก็คือสมจริงอีก อะไรไปอีก สวยนะ แล้วภาพเขาสวยด้วย มันมีหลายโหมดมากๆเลย นี่ก็ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ จะเป็นภาพหน้าต่าง เอ้ย อันนี้ก็เก๋ เหมือนสมมติเราอะทำงานอยู่ใช่ป่ะ เราก็ตั้งเปิดคอม แล้วก็เปลี่ยนหน้าต่างของเราให้กลายเป็นหน้าต่างบ้านคนอื่น นี่ไปอยู่ในแบบคอนโดหรูกลางเมืองก็ย่อมได้ ทำอะไรก็ได้หมดเลย ดูสิ โหมดอนิเมะทุกคนแล้วก็มีโหมดนี้ด้วยนะคะ ชอบมากเลยเป็นโหมด Study with me ด้วยนะคะ คือแบบช่วงนี้น้องๆหลายคนเงี้ยทำงานหรือว่าไม่ต้องน้องๆก็ได้คือแบบรุ่นๆเราเนี่ยวัยทำงานเนี่ยนะคะ ทำงานแล้วอยู่บ้านเนี่ยมันรู้สึกว่าบรรยากาศมันไม่ได้ใช่ปะเพราะว่าเราทำงานคนเดียว ก็เปิดอันนี้ได้เลยนะ Study with me ก็จะมีคนมาทำงานกับเราเนาะเลือกได้ด้วยว่าอยากจะเป็นบรรยากาศแบบไหน ฟีลแบบไหน มีเห็นหน้าคนไปเลยแบบเนี้ย <laughs> ก็ย่อมได้นะคะ แล้วเขาก็อาจจะมี เสียงแบบ ambient หรือไม่ก็เป็นเสียงดนตรีให้นะคะ อันนี้ก็จะได้บรรยากาศในการเรียนมากๆเลยทำให้เรา productive มากขึ้นนั่นเองค่ะ และโหมดสุดท้ายที่เป็นไฮไลท์เลยนะคะ ก็คือโหมดของ Celebrity ทุกคน เรามาดูกันว่าเราจะเจอใครบ้าง หุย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  ได้เลย
我已经坐在了我的
ถามจริง จะได้เรียนปะ
电脑对面。
จะได้ทำงานปะเอาอย่างนี้ดีกว่า นี่เป็นแบบห้องมีตห้องอย่างนี้ก็มีเหมือนกันสร้างบรรยากาศในการเรียนเนาะให้เหมือนกับเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะจ๊ะ <gasps> โรเซ่ ถามจริงจะได้ทำงานไหม <laughs> ได้แหละมันก็จะเป็นกำลังใจให้เราในการทำงานนั่นเองนะคะ ก็ลองไปโหลดใช้กันดูเนาะนอกจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าที่มุมซ้ายข้างบนเนี่ยเขามีปุ่มให้เราจับเวลาด้วยนะ เป็น Pomodoro ก็ได้นะคะ หรือว่าอยากจะเบรกก็ได้ หรือว่าจะเบรกยาวๆก็ได้อีกเช่นกัน แต่ว่าเราลองใช้มาแล้วนะ การตั้งเวลาของเขาอะกดสตาร์ทอย่างเงี้ยมันไม่มีการเตือนอะว่าหมดเวลาพอมันหมดเวลาแล้วมันก็นับใหม่ไปเรื่อยๆนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นข้อจำกัดนะคะ แต่ก็โอเค การได้มีไอดอลมานั่งทำงานกับเราเนี่ยก็คือเปลี่ยนบรรยากาศได้ดีมากๆแล้วนะคะ ก็ลองไปใช้กันดูนะคะที่เว็บ lifeat.io นะคะ ไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชันใดๆเลยใช้ได้ทุกอุปกรณ์เลย ถ้าอยากให้สมจริงสมจังก็เปิดจอใหญ่ๆ เพื่อความปัง ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะที่กำลัง work from home หรือว่าเรียนออนไลน์กันอยู่ที่บ้าน น่าจะมีสีสันมากขึ้น วันนี้ก็ลาไปแล้วอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามคลิปต่อๆไปของเราด้วย วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ไปเรียนกับโรเซ่ก่อน